สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องราวจากอรรถกถาชาดกกันนะครับ เรื่องกิงสุโกปมชาดก
อ๋อ เรื่องนิทานเปรียบเทียบเรื่องต้นทองกวาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ เรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านทรงใช้สอนนะครับ เพื่อให้เข้าใจว่าเอ่อมุมมองหรือวิธีการที่ต่างกันเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่เป้าหมายเดียวกันได้
ค่ะ แต่การมองเห็นแค่บางส่วน อืม ก็อาจจะทำให้สงสัยได้ง่าย ๆ เลย ถ้าเรายังไม่เข้าใจภาพรวมทั้งหมด
ครับผม ที่มาของเรื่องนี้ก็คือ มีภิกษุสี่รูป ท่านไปเรียนกรรมฐานหรือวิธีปฏิบัติธรรมจากพระพุทธเจ้า
แต่ว่าเรียนกันคนละแบบคนละแนวทางเลย
ใช่ครับ รูปหนึ่งก็เน้นพิจารณาเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือที่เรียกว่าผัสสายตนะหก
ค่ะ อีกรูปก็เป็นเรื่องส่วนประกอบชีวิต ห้า อย่าง หรือขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ
ครับ แล้วก็มีรูปที่ สาม พิจารณาร่างกายเป็นธาตุดินน้ำลมไฟ หรือมหาภูตสี่
และรูปสุดท้ายนี่ลงลึกไปอีก คือธาตุสิบแปด ที่เกี่ยวกับอายตนะการรับรู้ละเอียดขึ้นไปอีกนะคะ
แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ คือ แม้วิธีจะต่างกันขนาดนี้ ทุกรูปบรรลุอรหัตผลเหมือนกันหมดเลยครับ
ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาในหมู่ภิกษุว่า อ้าว แล้วกรรมฐานหรือแนวทางปฏิบัติมันต่างกันนี่นาทำไมผลลัพธ์สุดท้ายคือพระนิพพานถึงเป็นสิ่งเดียวกันได้
เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ เหมือนกับว่า เอ๊ะ เราเดินทางคนละเส้นทาง แต่ทำไมไปถึงที่หมายเดียวกัน
ใช่ค่ะ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยทรงไขข้อสงสัยนี้ ด้วยการเล่านิทานชาดก
ครับ เรื่องเจ้าชายสี่พระองค์กับต้นทองกวาว หรือเอ่อชื่อในเรื่องคือต้นกิ่งสุกะ
ค่ะ ในสมัยพระเจ้าพรหมทัตที่เมืองพาราณสี
เจ้าชายทั้งสี่พระองค์นี้ท่านก็เอ่อนึกอยากเห็นต้นทองกวาวขึ้นมา ก็เลยรับสั่งให้สารถีพาไปดูหน่อย
แต่สารถีนี้ก็มีวิธีจัดการที่น่าสนใจนะคะ คือไม่ได้พาไปพร้อมกันทั้งสี่พระองค์
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ แต่พาไปทีละองค์ แล้วก็เลือกช่วงเวลาที่ต้นทองกวาวมันมีลักษณะต่างกันไปด้วย ตามฤดูกาลว่างั้นเถอะ
อ๋อ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้เอง
ใช่เลยค่ะ
แล้วเป็นยังไงต่อครับ ตอนพาไปดู
ก็คือองค์แรกสาถีพาไปตอนที่เอ่อต้นไม้มันผลัดใบหมดแล้วเหลือแต่กิ่งกับต้นดำๆอะค่ะ
เหมือนตอไม้เลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนองค์ที่สองไปเห็นตอนผลิใบอ่อนสีเขียวๆเต็มต้น
ครับ
องค์ที่สามไปเจอตอนกำลังสวยเลย ออกดอกสีแสด สีแดงเต็มต้นไปหมด
โอ้โห คงจะสวยน่าดู
ค่ะ แล้วองค์สุดท้ายไปทันเห็นตอนที่มันติดฝักออกผลแล้ว
อืม ครบทุกช่วงเลย
ค่ะ พอเจ้าชายทั้งสี่พระองค์กลับวังมาก็มาคุยกันถึงต้นทองกวาวที่ไปเห็นมา
ทีนี้แหละครับ เกิดเรื่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถกเถียงกันใหญ่เลย เพราะภาพที่แต่ละองค์เห็นมามันไม่เหมือนกันเลยสักนิด
องค์แรกก็คงยืนยันว่าต้นทองกวาวน่ะเหมือนตอไม้โดนไฟไหม้ชัดๆเลย
ค่ะ องค์ที่สองก็เถียง ไม่ใช่สิ เหมือนต้นไทรใบเขียวๆต่างหาก
องค์สามก็ว่าที่เห็นน่ะมันเหมือนเอ่อก้อนเนื้อแดงๆนะ
ส่วนองค์สุดท้ายก็ค้านเลย พวกท่านเห็นอะไรกันเนี่ย มันเหมือนต้นสึกที่มีฝักต่างหากล่ะ
เถียงกันไปเถียงกันมาสรุปไม่ได้
อันนี้สำคัญมากค่ะ พระองค์ไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิดเลยนะคะ
เอาเหรอครับ
แต่ตรัสว่าลูกรักทั้งสี่ ทุกคนน่ะได้เห็นต้นทองกวาวจริง ๆ นั่นแหละ
อืม
แต่ที่พวกเจ้าสงสัยกันแล้วก็เข้าใจไม่ตรงกัน ก็เพราะว่าพวกเจ้าไม่ได้ถามสารถีให้ละเอียดไง ว่าตอนนี้ต้นทองกวาวมันเป็นยังไง
อ่า ประเด็นคือไม่ได้ถามให้เคลียร์ ไม่ได้ถามถึงบริบทณเวลานั้น
ถูกต้องค่ะ คือการเห็นแค่เสี้ยวเดียว โดยไม่ถามไม่เข้าใจบริบททั้งหมด มันก็ทำให้สงสัยทำให้เข้าใจผิดไปได้
ครับครับ แล้วพระพุทธเจ้าทรงเชื่อมโยงเรื่องนี้กับคำถามของภิกษุ เรื่องกรรมฐานยังไงต่อครับ
พระพุทธองค์ก็ทรงเปรียบเทียบเลยค่ะ ว่าภิกษุที่กำลังสงสัยอยู่เนี่ยก็เหมือนเจ้าชายทั้งสี่พระองค์นั่นแหละ
เหมือนยังไงครับ
ก็คือแต่ละท่านก็เข้าใจธรรมะในแง่มุมที่ตัวเองปฏิบัติ หรือที่ตัวเองเห็นผ่านกรรมฐานของตัวเองเท่านั้น
อ๋อ เหมือนเจ้าชายที่เห็นต้นไม้แค่ฤดูเดียว ไม่ได้เห็นภาพรวมทั้งหมดตลอดทั้งปี
ใช่ค่ะ ก็เลยเกิดความสงสัยขึ้นมา เพราะยึดติดอยู่กับสิ่งที่ตัวเองเห็น หรือที่ตัวเองปฏิบัติเป็นหลัก
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่ากรรมฐานแต่ละแบบก็เหมือนประตูคนละบานที่เปิดเข้าไปสู่ความจริงเดียวกัน
อืม ใช่เลยค่ะ
แต่คนที่ยืนอยู่หน้าประตูบานเดียว ก็อาจจะงงๆว่า เอ๊ะ ประตูบานอื่นมันจะพาไปที่เดียวกันได้ยังไงอะไรแบบนี้
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับคาถาที่สองที่พระพุทธเจ้าตรัสสรุปไว้นะคะ
ครับ ท่านว่ายังไงครับ
ใจความก็คือว่า ผู้ที่ยังไม่รู้แจ้งอริยสัจธรรม หรือความจริงทั้งหมดด้วยปัญญาญาณอย่างรอบด้านเนี่ย ย่อมเกิดความสงสัยในธรรมนั้น
อืม
เหมือนกับที่เจ้าชายทั้งสี่พระองค์ สงสัยในลักษณะของต้นทองกวาว เพราะเห็นแค่ช่วงเวลาเดียว
ครับผม เพราะฉะนั้นแม้การปฏิบัติกรรมฐานจะต่างกัน เหมือนเห็นต้นไม้คนละเวลากัน แต่เป้าหมายสูงสุดคือการรู้แจ้งหรือพระนิพพานเนี่ย มันคือสภาวะเดียวกัน เป็นความจริงหนึ่งเดียว เหมือนต้นทองกวาวต้นเดิมที่ที่จริง ๆ แล้วมันก็คือต้นเดียวกันนั่นเอง
ใช่ค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหน
ดังนั้นแก่นสำคัญที่เราได้จากการเอ่อเจาะลึกเรื่องนี้กันก็คือ ต้องยอมรับนะครับว่ามุมมองหรือวิธีการที่หลากหลายเนี่ย มันพาไปสู่ความจริงหรือเป้าหมายเดียวกันได้
ค่ะ แต่การที่เรายึดติดกับความเข้าใจที่จะจำกัด หรือมองเห็นแค่ส่วนเดียว แบบว่ามองแค่มุมของเราเอง
ครับ มันก็อาจจะสร้างความสงสัย ความขัดแย้งหรือตัดสินอะไรผิดๆไปได้เลย
ใช่ค่ะ การเปิดใจเรียนรู้มุมอื่น หรือการสอบถามเพื่อให้เห็นภาพรวมเนี่ยสำคัญมากๆเลย
จริงด้วยครับ
แล้วก็มีอีกประเด็นที่เอ่อน่าชวนคิดต่อนะคะ
ครับ
คือลองให้เรากลับมาพิจารณาดูในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือความเชื่อต่างๆ มีสถานการณ์ไหนบ้างไหม ที่เราอาจจะกำลังมองเห็นสิ่งต่างๆ แค่ฤดูกาลเดียว เหมือนที่เจ้าชายเห็นต้นทองกวาว
อืม น่าคิดครับ
แล้วการที่เราอาจจะเอ่อไม่ได้พยายามมองให้ครบทุกด้าน หรือไม่ได้สอบถามเพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นเนี่ย มันกำลังสร้างกำแพงความไม่เข้าใจ หรือก่อให้เกิดความสงสัยโดยไม่จำเป็นขึ้นมาหรือเปล่า
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ดีมากเลยครับ ให้เราได้กลับไปใคร่ครวญกันต่อได้
ค่ะ ก็ลองนำไปคิดกันดูนะคะ